กวินท์ ตัดพ้อเมียไม่หวานเหมือนเดิมเจอบันทึกรัก เมื่อพ่อบ้านน้อยใจ กวินท์ ตัดพ้อปุ้มปุ้ยไม่หวานเมียงัดบันทึกรักมาโต้แต่เป็นบันทึกค่าใช้จ่ายทำเอาไปไม่เป็น มาดูโมเมนต์ชวนฮาจากครอบครัวกวินปุ้มปุ้ยกันค่ะที่มักจะมีเรื่องราวโบ๊ะบ๊ะมาให้แฟนๆได้ขำตามเสมอล่าสุดเนี่ยคุณพ่อกวินดูวานเขาออกมาตัดพ้อเล็กๆว่าแอบน้อยใจภรรยาคนสวยปุ้มปุ้ยพรรณทิพาเพราะรู้สึกว่าตั้งแต่มีลูกชายตัวน้อยเนี่ยความสวีทหวานมันลดน้อยลงไปนะ ในคลิปที่คุณกวินโพสต์เนี่ยเขาเขียนข้อความเหมือนจะเกริ่นนำสู่เรื่องซึ้งๆค่ะด้วยน้ำเสียงตัดพ้อเบาๆว่าพอมีลูกเคยคิดว่าเราใส่ใจกันน้อยลง ได้เห็นบันทึกที่เธอเขียนถึงผมแม้เหมือนคุณกวินกำลังจะเปิดเผยว่าเจอบันทึกรักที่ภรรยาแอบเขียนถึงความในใจให้ใช่ไหมคะเนี่ย แต่ค่ะคุณผู้ชมความจริงที่ทำเอาช็อกทำเอาเงิบก็ปรากฏออกมาเมื่อบันทึกที่แม่ปุ้มปุ้ยเขาจดไว้ในโทรศัพท์เนี่ยถูกเปิดโปงออกมาค่ะกลายเป็นข้อความที่ทำลายความโรแมนติกจนไม่เหลืออชิ้นดีทำเอาคุณกวินถึงกับไปไม่เป็นพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะบันทึกที่ว่าคือกวินติดเงินค่าบ้าน 4,700,000 ค่าไฟเดือนมีนาคม 6,000 เดือนเมษายน 7,600 โว้ยนี่มันบันทึกรักฉบับทวงหนี้ชัดๆเลยค่ะ คุณกวินที่เจอบันทึกสยบรักเข้าไปถึงกับพูดไม่ออกเลยค่ะได้แต่เขียนแคปชั่นต่อท้ายคลิปแบบยอมจำนนด้วยอารมณ์ขำปนเศร้าว่าไม่มีใครชอบถูกละเลยหรอกครับแต่บางอย่างลืมไปบ้างก็ได้ทันทีค่ะพร้อมอิโมจิหัวเราะน้ำตาไหลแหมพี่กวินคงอยากจะบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยลืมไปบ้างก็ได้นะเมียจ๋า งานนี้ทำเอากองเชียร์ครอบครัวกวินปุ้มปุ้ยฮาลั่นโซเชียลเลยค่ะแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงความตรงไปตรงมาของแม่ปุ้มปุ้ยที่จัดการเรื่องเงินแบบชัดเจนสุดๆในขณะเดียวกันก็เอ็นดูในความน้อยใจแบบขำๆของพ่อกวินที่สุดท้ายก็ต้องยอมศิโรราบต่อบันทึกหนี้ฉบับค่าใช้จ่ายในบ้านที่ภรรยาจดไว้นี่แหละค่ะ เป็นโมเมนต์น่ารักปนฮาของครอบครัวนี้จริงๆค่ะ
กำลังไปหาพี่ชายเลิฟ ให้ไปหามันเนี่ย อ๋อก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วเนี่ย ไม่ถึง